โอเคอืมเป็นความภูมิใจของทุกๆคนนะครับ ผมว่าการที่คอนเทนต์ไทยเอ่อสามารถ joint venture หรือว่า co-pro กับต่างประเทศได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนควรภูมิใจนะครับ ในนามของวัน สามสิบเอ็ด ขอโทษเสียงไม่ค่อยดีวันนี้เอ่อในนามของวัน สามสิบเอ็ด เราคิดว่าการทำคอนเทนต์ไทยที่เป็น hyper local เนี่ยแล้วก็ to the world เนี่ยเป็นความพยายามที่เราทำมาตลอดนะครับ เรื่องนี้เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดนะครับ ความไทยต้องเดินทางไกลไปทั่วโลกให้ได้ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะครับเอ่อ Decalcomania หรือทวิน ร่างฉันวิญญาณเธอก็ได้รับความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายนะครับ จากสิงคโปร์เองที่มาเอ่อ เจ วี Joint Venture แล้วก็เอ่อ Co-production นะครับเอ่อเรื่องดีมาก ๆ นะครับ แล้วก็เอ่อเขียนนะครับจากเวอร์ชันเดิมที่เป็นภาษาอังกฤษ มาเป็นภาษาไทย แล้วปรับให้เป็นไทย Hyper Local Thai Taste โดยพี่เจี๊ยบพัฒนานะครับเอ่อถ่ายทอดโดยพี่ขอนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จะได้เห็นว่านักแสดงที่นี่นะครับ เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะ เพราะว่าทุกคนมีบทที่ดีมากๆในเชิงการแสดงไม่ว่าจะเป็นทางนี้หรือทางนี้นะครับ ก็ขอบคุณขอฝากไว้ด้วยครับ เชิญ เชิญเอ่อเอ่อ
จะกลับบ้านคุณคณิน
คุณคณินที่ตอนนี้ ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของซ่องนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนนะครับ เรียบร้อยไป ตอนนี้เป็นแบบเจ้าของซ่องเร็วๆนะครับ เชิญ
ทำไมมึงรู้
เชิญ
<laughs> ก็มามาตั้งแถวใหม่
ใช่ใช่ใช่
มาตั้งแถวใหม่
ใช่ ใช่ครับครับ
มาตั้งแถวใหม่
ใช่ใช่ใช่เชิญเชิญเชิญ
แถวเดิมก็เรียบร้อยไปแล้วนะ โดนสันติกินรวบไป ใช่ไหมวันนี้มาตั้งแถวใหม่ก็
พอเป็นซ่องแล้วตั้งแถวมันดูแปลกๆนะ
เอ้าทำไมอ่ะโอ้อันนี้ธุรกิจเนี้ยนะมันเจริญรุ่งเรืองกว่านะทำเป็นเล่นไปนะคือไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยต้องใช้บริการของเราเนี่ยเอ่อซ่องเราเนี่ยเอาเอาจริงเลยเอาซ่องจริงเอาละเอาใหม่เอาเอาคำให้มันดีหน่อย
สถานบันเทิงเลยเหรอฮะ
สถานบันเทิงครบวงจร ถ้าอ่าดูดีขึ้นไหมถ้าถ้าเป็นยุคนี้ก็ต้องใช้คำว่า entertainment complex อ่ามีครบวงจรทั้งแบบนู่นนี่นะครบอะครบแบบที่ที่เราได้ยินกันนะนะนะแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งมีนี่
หนูเป็นเนเป็น
นี่
manager นะคะ
manager เหรอ
หนูหนูหนู
ไม่ได้ทำงาน
มึงไม่ได้ขาย
หนูไม่ได้ทำงาน
ไม่ได้ทำงาน
หนูเป็นคนเฝ้าเขา
อ๋อนี่รีบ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 บอกเลย <laughs> นี่นี่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทำอะไร
เราไปทำงาน
เพราะฉะนั้นนี่ทำอะไร
รับจบค่ะ รับจบ
รับจบหมดใช่ไหมขนาดนี้แล้วเชื่อหรือยังว่า Entertainment Complex ของเราเนี่ยมันน่าสนใจขนาดไหนอ่านอกจากนั้นนี่ถ้าไม่สนใจผู้หญิงนะ
ฮะ เรามี
เรามีผู้ชายด้วย
ผมรับงานนะครับรับงาน
นี่เห็นไหมเรามีผู้ชายด้วยไม่ธรรมดานะนี่นะ
ซื้อดื่มได้ ครับ ครับครับครับ
ผู้ชายทั้งรุ่นนี้และรุ่นโน้นอีก
ไม่พอนะคะเรามีรุ่นนี้ด้วย
โอ้โห อ๋อรุ่นนี้ก็ยินดีนะครับ ถ้ายังอยากใช้บริการอยู่ เอามั้งกูพูดแค่นี้พอมั้งเอาเอาเอามุกไป
อ๋อ
ขอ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 
อ่ะ
อ่าภูมิกับภูมิกับ
ก็ได้พูดกับครับ
พี่เดินออกไปง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคะ
<laughs> ไม่ไม่เกี่ยวกับ Entertainment Complex
เป็นมันมันเป็นแบบว่าเนื้อเรื่องเป็นแนวไหนยังไงบ้างคะ
อ่าเรื่องมันเป็นดราม่า มีผสมแอคชั่นเอ่อมีแฟนตาซีนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ยากพอเราอ่านบทแล้วค่ะตัวเนื้อหามันยากไหมคะสำหรับเรื่องนี้ในการ
เอ่อ สำหรับผมอะมันยากผมไม่เคยผมไม่ได้ถนัดทำแอคชั่นมาแต่ไหนแต่ไรอะไรเงี้ยก็มาเรียนมาเรียนรู้ในโปรเจกต์นี้นะครับก็แต่ก็โชคดีทีมงานดีอือฮึสิ่งนั้นมันก็ผ่านไปได้สะดวกครับ
มีอะไรกังวลเป็นพิเศษไหมคะ
อ่ากังกังวลแอคชั่นนี่แหละครับ <laughs> ใช่ห่วงตัวเองอยู่
ห่วงตัวเองอยู่ตอนนี้
<laughs> ว่าเอ๊ะแอคชั่นจะสนุกไหมแต่นั่นแหละครับโชคดีที่ที่ มีการผสมผสานทีมงานที่ดีครับ
อย่างพี่เจียวค่ะเห็นว่ามีการปรับ
ปรับบทไหมคะหรือยังไง
ปรับ เรามีการเพิ่มเติมหรืออะไร
เราเราปรับจากพล็อต original ค่อนข้างเยอะค่ะ ทั้งจากเอ่อจาก cast ที่เราได้มาแล้วก็จากคำแนะนำของพี่ป้อนนะคะ แต่ว่าทางนู้นก็เปิดกว้างมาก คือเราไอเดียอะไรไปก็ทุกคนก็ช่วยกันแชร์กัน แล้วก็เรื่องนี้มีทีมบทด้วยนะคะ จริง ๆ มีอีก สาม คนในวันนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ มีนัทกิฟแล้วก็มีวีนะคะ แล้วก็เมื่อเราได้ได้ cast มาแล้วอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการปรับบทอย่างใหญ่หลวงอีกหนึ่งรอบเขย่าให้ตรงกับ cast ของทุกคนไม่ว่าจะเป็นอ่าเข้มมุกดาพี่ชายแพทนะคะ แล้วก็คุณพ่อพี่เอกเนี่ยค่ะเราก็เราก็เราก็
อือหือ ทำไมต้องมีคุณพ่อนำหน้าวะ
คุณพี่เอกเนี่ยค่ะเราก็ปรับ
พี่ เออพี่เอกก็พอแล้ว
ก็ในระหว่างทางมันเป็นการทำงานที่ไม่ได้หยุดเลย จนจนจนพี่หวอจะไปสิงคโปร์แล้วก็ยังนาทีสุดท้ายกันแบบสุดฤทธิ์สุดพลังก็ก็เป็นเรื่องที่ยากค่ะ แต่ว่าทุกคนก็อย่างที่พี่หวอบอก ทุกคนเป็นทีมที่ดี
อย่างคำว่าทวินทำไมถึงใช้ยอหญิงคะขออันนี้เป็นพิเศษอะไรไหม
เหมือนเราจะ hint คำว่าวิญญาณนิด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 ทวิเออเป็นเหมือน
ทวิแปลว่าสอง
เป็นสองแล้วก็มี
อ่าวิญญาณก็คือตัวยอผู้หญิง
อ่ามันเหมือนมีการสวิชกันนิดนึง
อืม
แต่ว่าเราว่าพล็อตไม่ได้เข้าใจยาก เพราะว่าคนไทยอ่ะจะเข้าใจเรื่องพล็อตสลับร่างอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าของเรามันมี add top เข้าไปเรื่องใด ๆ เพิ่มเติมต้องติดตามค่ะ
พอเป็น part ฝั่งทางฝั่งเราทำอย่างเงี้ยค่ะ จะมีเสน่ห์อะไรที่มันแฝงเข้าไปที่แบบ คนดูจะรู้แล้วอ๋อโอเค อันนี้คือคือของคนไทยทำ
คนไทยเราชิลค่ะ คนไทยเราเป็นคนร้ายได้ <laughs> เราเราเลวร้ายได้เราเราเราทำได้ทุกอย่างแบบเราจะเป็นเจ้าของซ่องก็ได้ เราจะเป็นคนที่หักหลังก็ได้ เราจะเป็นใครก็ได้แต่ว่า
เน้นเหลือเกินนะ
<laughs> ทางสิงคโปร์เขาจะมีข้อจำกัดในความเป็นมนุษย์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเพราะฉะนั้นถามว่ารสชาติแบบไทยๆมันก็เลยแบบเต็มที่เพราะเราก็ไม่ค่อยสนเขา
อืม
อันนี้ก็คือฝั่งคุณพ่อนี่เถียงสนุกเลยค่ะ กับทางโน้น เพื่อให้เรื่องเข้มข้น เถียงจนเจ็บคอ
วัฒนธรรมมันต่างกัน
อืมอืม
อ่าฮะคือคนความเคยชินเอาแค่แค่สลับวิญญาณสำหรับเขามันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเราดู
อืม
เขาก็เอ๊ะ ทางวิทยาศาสตร์มันคืออะไรทำไมมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็
แต่พล็อตมาจากเขานะ
ใช่
ทำไมต้องเข้มกับมุกดาคะ
อ่ะพี่บอกเลย
<laughs> อ่าทำไมต้องเข้มกับมุกอืม คือหนึ่งคือเขาเขาก็เขาเล่นด้วยกันบ่อยอยู่แล้ว นะครับ การ การที่เขามาอยู่บ้านใหม่ผมรู้สึกว่า คุณมีเพื่อนมาด้วยมันมันจะดีกว่านั่นคือข้อที่หนึ่งสองคือ ผมว่าความสามารถมันไม่ต้องเดากันอยู่แล้ว นะครับ ด้วยคาแรคตง character เนี่ยมัน มันเหมาะกับเขาได้หรืออันไหนไม่เหมาะเราปรับได้มันคือมันคือ tailor-made นะครับมันก็คุยกันถามว่าทำไมต้องเข้มหรือมุกดากับมุกดาก็ ก็เขาคือเข้มกับมุกดา
ก็คือตรงตาม
ใช่
เลย
ครับ
อ่ะเข้มมุกดาค่ะ
ร่วมงานช่องวันค่ะ
ครั้งแรกหลังจากปิดปิดไปนาน
ก็เป็นผลงานแรกนะคะกับช่องวันก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ที่ได้ร่วมกับโปรเจกต์นี้เพราะว่ามุกรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ยากมากแล้วก็ท้าทายความสามารถในหลายๆอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมุกก็รู้สึกว่าทีมงานทุกๆคนนักแสดงร่วมทุกๆคนคือแบบดีมากๆแล้วก็ทำให้เราแบบได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างกับโปรเจกต์นี้มากๆค่ะก็เลยรู้สึกดีใจแล้วพยายามทำโปรเจกต์นี้ออกมาให้ดีที่สุดสำหรับตัวมุกเองที่จะทำได้มากที่สุดค่ะ
เข้มค่ะ
คำถามคืออะไรนะ
ร่วมงานช่องวันครั้งแรก
อ๋อ ใช่ใช่
มุกมุกตอบนานไป
ใช่ใช่ผมลืมเนื้อไปแล้วก็ก็เป็นการเป็นการเริ่มต้นใหม่แหละครับบ้านหลังใหม่เหมือนกับเข้าวงการใหม่อีกรอบหนึ่งเลยวิธีการทำงานก็ค่อนข้างที่แตกต่างที่นี่ก็จะค่อนข้างที่เปิดกว้างในเรื่องของอิสระทางความคิด แล้วก็พอได้ทำงานร่วมความโชคดีคือผมมากับมุก ที่มีมีอย่างที่พี่หวอบอกมีเพื่อนมาด้วยมันก็สบายใจกว่าอะไรครับแล้วพอได้ทำงานความเข้มข้นในการทำงานที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆซึ่งมันก็ตรงกับจริตที่ตัวเองอยากจะทำเหมือนกัน
ก็เลยตัดสินใจไม่ยากเลย
ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยาก
จะได้เห็นอะไรใน part ของทั้งคู่นี้บ้าง
ของถ้าของตัวมุกมี part ใหม่ๆเยอะเยอะมากค่ะในในแบบที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นในในละครก่อนหน้านี้หรือซีรีส์ก่อนหน้านี้ก็ตาม character นี้จะจะไม่เคยเห็นหรือมุมมองใหม่ๆทางนี้พี่หวอก็ดึงออกมาใหม่ๆค่อนข้างเยอะให้เราได้เห็นเหมือนกันก็อยากฝากทุกคนให้ติดตามค่ะ
ทุกอย่างครับใหม่ทุกอย่าง ใหม่ทุกอย่างเลยจริงๆเพราะว่าเพราะว่าพอพอเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยในเรื่องของความดราม่าก็เข้มข้นเอ่อในเรื่องของแอคชั่นก็แตกต่าง แล้วก็เนื้อเรื่องก็ค่อนข้างที่แตกต่างพอเป็นซีรีส์แปดตอนซึ่งเราผ่านสิบห้าตอนมาตลอดอะไรเงี้ยการความรวดเร็วความกระชับในการถ่ายทอดมันก็รวดเร็วกว่า
ดูท้าทายขึ้น
ท้าทายขึ้นครับ ไม่รู้อะไรเลย มาเรียนรู้จากที่นี่หมายถึงว่าหมายถึงว่าการทำงานใหม่ๆอ่ะการทำงานใหม่ๆมาเรียนรู้จากที่นี่ครับ
สนุกเนาะ
สนุกครับสนุกสนุกติดต่อมอด้วยนะครับ
ไม่ต้องพูด
อ๋อไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ฮะ เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะมาพี่ชาย
ใช่ค่ะ
ก็ร่วมงานใน part ซีรีส์นะคะครั้งแรก
ใช่ครับ
ต้องถามเรื่องภาษาอังกฤษเพราะเขาเขาสิงคโปร์เขาพูดภาษาอังกฤษ
Singlish เลยค่ะ Singlish
เขาพูดภาษาอังกฤษทั้งเรื่องเลย
โอ้
ทางหนูเจ็บคอเลยพี่ปอนช่วยหนูหน่อยได้ไหม
ครับก็จะเป็นเอ่อเป็นเป็นครั้งแรกที่ที่ได้มาร่วมงานกับเป็นทางซีรีส์กับทางช่องวัน ก็คือจริงๆเอาเอาจริงๆก็คือค่อนข้างรู้วิธีการทำงานกันประมาณหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าความสนุกคืออันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ได้เป็นเอ่อ joint venture ระหว่างต่างประเทศด้วยกับทางสิงคโปร์ซึ่งแบบ ตอนแรกที่ไปครั้งแรกยังรู้สึกเลยว่าแบบเอ้ยเขาจะแบบจะยากไหมจะแบบมันแตกต่างจากที่บ้านเราหรือเปล่า แต่เขาน่ารักมากคือทางทีมของทางสิงคโปร์นี่คือเขาก็เปิดรับ แบบอยากจะเรียนรู้วิธีการทำงานของเราด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอไปเจอกันปั๊บมันแบบทุกอย่างมันคลิกแล้วก็สนุกกันมากเลย คือไปถ่ายทำอยู่ที่สิงคโปร์อยู่ประมาณเกือบเดือนหนึ่งเต็มๆแล้วก็ คือแบบเนี่ยกลับมาคือสนิทกันแล้ว แล้วก็แบบ โหยหากันมากยังยังตั้งกลุ่มไลน์คุยกันเลยว่า
คุยเรื่องอะไร
ชื่ออะไร
อย่าอย่าอย่าไปเลย
ใช่ใช่มีปีแอร์ครับปีแอร์
อ่ามีพีแอร์ซึ่งใช่นักแสดงของทางสิงคโปร์เขาก็แบบทุ่มเต็มที่เขาก็จัดชุดใหญ่มาให้มามา co กับเราเหมือนกัน คือนักแสดงก็คือตุกเบอร์ต้นๆของทางสิงคโปร์เขาก็มาร่วมงานกับเรา ซึ่งเราก็แลกเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างกันสนุกมาก
เขาเคยเล่นหนังฮอลลีวูดนะเปียร์เนี่ย
ใช่เขาเคย
เปียแพงเนี่ย
ไปไปเปิดดูได้เลย Crazy Rich Asian
อะไรนะ Rich Asian
ใช่ครับ
นั่นนั่น
คืออีกอีกคนหนึ่งที่เล่นเป็นคุณหมอชื่อเอมี่ก็คือก็เล่น Crazy Rich Asians เหมือนกันก็คือแบบเป็นเป็น production ก็คือใหญ่ของของทางสิงคโปร์ที่เอามามาร่วมกับทางไทยเราเนี่ยครับ
สาว
อามา
น้องสาวมาเร็ว
อ่ะเด็กๆมาเด็กๆทำงาน
ได้สีละ
ลูกค้าเข้า
ลูกค้าเข้า
แบบนี้เล่นเป็นคนดีแน่นอน
สวัสดีค่ะ รูปที่ปล่อยไปแค่ไม่ยิ้มค่ะ จริง ๆ หนูสองคนก็คือเป็นคนดีทั่วไป แค่ลืมยิ้ม
ดูจากสีชุดวันนี้ ดูจากสีชุดวันนี้แล้ว และทรงชุดแล้ว
ง่ายๆค่ะ
ดีร้อย ดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหม ป้อนมึงเลือก cast ถูกต้องมากเลยนะ
จะได้ไม่เหนื่อย
ตอนตอนแรกเดี๋ยวเสริมนิดได้ไหมตอนแรกบอกว่าให้ใครจะเล่นเป็นอีนี่บะ บอกชื่อได้ไหมในเรื่องเนี่ยมันชื่อมัดหมี่ เราบอกว่าไอ้เหี้ยกูไม่เรียกมัดหมี่ดีกว่ากูเรียกมันอีหมี่เนี่ยแหละอีหมี่อีหมี่แล้วบอกว่าใครเล่นเป็นอีหมี่วะบอกแพท เฮ้ยจะได้เหรอวะ ทำไมพี่ แพทมันสวยนะมึง
อุ๊ย เราจบกันเท่านี้เลยนะคะ เราคัดกันตรงนี้
ไม่ แล้วแพทแม่งแบบดูดีนะมึงดูเป็นแบบเป็นสง่านู่น
ไม่ผมผมมองเห็นความกะในตัวเขา
นั่นไง
เออ
จบ
แล้วตอนเนี้ยกูเชื่อแล้ว
มันมี
<laughs> ตาแหลมมากนะมึง
น้องสาวเราจะแก้ต่างยังไงดี
โอเคโอเคอ่ะต่อต่อ
เออเอาว่า
อ่ะสองสาวค่ะเรื่องนี้ รับบทอะไรยังไง
อ๋อรับบทเป็นมัดหมี่ค่ะ น้องสาวค่ะ
รับบทเป็นแอลนะคะ ก็คือเป็นน้องสาวกันนั่นแหละทั้งในชีวิตจริงและ <laughs> ในเรื่อง ใช่เป็น feel เหมือนแบบว่า น้องรักใน
ปั้นมากับมือค่ะ
Entertainment Complex
ก็คือปั้นมากับมือใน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 ไหมไทย
ใช่
ปั้นตั้งแต่ดินตอนนี้เป็นดาวแล้วค่ะ
ถูก
นี
ได้ค่ะ
่นี่แล้วเราเป็นอะไรตอนเนี้ย
ยังเป็นดินอยู่ค่ะ เปียกนิดหน่อย <laughs> อ้าวยังไงอะหนู
โอเคโอเคไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อ่ะถามถาม
ยากไหมคะ ยากไหม
เราแพทว่าแพทว่าแพทสองคนอาจจะไม่ได้ยากมากเท่าไหร่แต่ว่าท่านอื่นๆก็ เป็นเรื่องของเขาเนาะ
บทเรามันเน้น
อืม
joy
enjoy enjoy
เราเน้น joy แบบคนอื่นเขาอาจจะเครียดกันมาเยอะละ พอมาดูบทเราสอ่งคนปุ๊บอ๋อ
ใช
happy อ่ะโอเค
happy happy
จะได้ไม่เครียดเกิน
ใช้พลังเยอะไหมคะเรื่องนี้
โอ้ยสบายค่ะครบสบายมาก
นั่นไง
ดูจากสัมภาษณ์วันนี้แล้ว ไม่มีปัญหาค่ะ
สบายสบายค่ะ
สบายชิว
ก็คือจะเข้า
เสียงเป็นอะไร เสียงโอเคอืมค่ะ
ก็คือจะเข้าคู่กันตลอด
ก็เลยก็ใช่ค่ะ
ๆใช่ค่ะ
ก็จะเข้าตลอด มีหมี่มีแอลเสมอ
นี
ตอน่แรกเขาจะเปลี่ยนเป็นรักยมแล้ว
อะไรคะ
แต่แลดูว่าโปรเจกต์ไป international ไม่มีใครเข้าใจ
เดี๋ยวฝรั่งงงฝรั่งงงแล้วคือ what is วักยมอะไรอย่างงี้ค่ะ
แสดงว่าขาดสองคนนี้ไม่ได้มันอาจจะเป็นตัวที่เออ
สร้างสีสัน
ใช่ค่ะ อะไรประมาณนั้น
คิดว่านะคะ คิดว่า ถ้าเขาไม่ตัดออก
จริงๆจริงจริงๆไม่ได้แค่สีสันครับ เพราะว่าเอ่อที่ที่ใช้แพทเพราะว่าตัวละครนี้เล่นยาก
อื
ค่อยยัง
ม
จริงๆตัวละครเล่นยากคือต้องเล่นดูไม่มีอะไรแต่จริงๆอย่างเหี้ย
ชั่ว
ซึ่งอ๋อโทษโทษโทษ เล่นดูไม่มีอะไรแต่จริงๆต้องมีอะไร มันไม่ได้เล่นง่ายนะที่แบบเออไม่มีอะไร
เดี๋ยวหนูแกล้งสลับสลับตัวก่อน
เออ
สลับตัว
เออ เล่นให้ไม่มีอะไรแต่จริงมีอะไร เพราะตอนท้ายนี่ เออเดี๋ยวไม่ไม่ spoil ตอนท้ายดีกว่าแต่ว่าเป็นตัวตัวตัวเล็ก
เอ๊ะตกลงตกลง ไอซีรีส์นี้มันเป็นความกดดันของ showrunner เปล่าวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ดีครับดีครับอ่า แพทต่อครับ
ต้องค่ะขออนุญาตถามเรื่องนี้ใช้ทุนอ่าทุนเยอะไหมคะ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ต่างประเทศด้วย
อ๋อก็ก็เยอะครับ เพราะว่า เออมันต้องเออใช้ทุนเยอะเพราะว่าถ่ายที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ การไปถ่ายที่สิงคโปร์แน่นอน cost มัน double หรือ triple ด้วยซ้ำพอค่าเอ่อเวลาเอ่อเอ่อ apply เอ่ออุปกรณ์ต่างๆ นานาของเขา แล้วก็ค่ากินค่าอยู่เต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่าเอ่อดีที่เราได้ร่วมทุนกับเขา มันก็เลยแชร์กันได้ แต่ได้ความรวมแล้วเนี่ยก็ ใช้ทุนมากกว่าที่เคยทำทั้งหมดที่ผ่านมา ครับ
แค่แปดตอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่า แปด ตอนก็เหนื่อยแล้วครับ แปด ตอนก็เหนื่อยแล้วครับ มีแอคชั่นด้วย มีสวิชด้วย มีแฟนตาซีด้วย แล้วก็มีดราม่าด้วย พูดภาษาอังกฤษด้วย โอ้ my god
แล้วเรื่องนี้จะแบบมีไปฉายไปที่สิงคโปร์ไหมคะ
อ๋อมีอยู่แล้วครับ เพราะว่าเอ่อเราฉายที่ไทยนะครับ ไทย Kingdom แล้วก็ ส่วนทางสิงคโปร์ก็ฉายที่ Chinese speaking แล้วก็ไป rest of the world อีกอีกรอบหนึ่งนะครับนั่นนั่นคือ projection ที่ทำด้วยกัน ว่าเราจะทำยังไงให้เรื่องนี้มัน travel มากที่สุด คืออย่างที่บอกครับทุก ๆ ครั้งที่เราคิดคอนเทนต์เราคิดจากความเป็นไทยเราก่อนนะครับ ความบ้านเด็กกำพร้ามีซ่อง มีผู้หญิง มีคนไทยแบบนู้นแบบนี้ แล้วก็เเราจะสเกลสิ่งนี้ไป ที่ international ได้ยังไงนะครับ คือคอนเทนต์ไทยมันต้อง travel ได้ ในวิธีคิดใหม่เนี่ยมันมัน domestic อย่างเดียวไม่ได้ มันต้องพูดกับชาวโลกด้วย ว่าคุณจะพูดเรื่อง humanity ของมนุษย์ทั่วโลกยังไง เพราะตอนนี้โลกเนี่ยเล็กลงเรื่อยๆ เราก็ต้องพูดกับคนทั้งโลกเพียงแต่ว่าเราพูดภาษาไทยและเป็นคนไทยก็คือคอนเทนต์ไทยนักแสดงไทย คนไทย คนทำทุกคนต้องมีที่ยืนบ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 น ไอ พี โลก นั่นคือสิ่งที่เราอยากให้เป็นครับ
จะได้ดูกัน
เมื่อไหร่
เอ่อน่าจะเดือนเอ่อ November ครับเอ่อพฤศจิกา หรือธันวา something
พฤศจิกา
ไม่ไม่ November ก็ December แถวๆเนี้ยครับ last quarter แถวๆนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูว่าเอ่อเพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยการตัดต่อเนี่ยต้องไปตัดต่อเอ่อ finish ที่สิงคโปร์เป็นระบบแบบ Atmos โอ้ใหญ่โตมโหฬารล้านเจ็ดนั่งดูแล้วก็อืมก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ในเชิงอ่า post production นะครับ
แต่ว่ามันก็มีซับแปลอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หรือว่ายังไงถ้าไปสิงคโปร์
เอ่อยังไงนะครับ
เป็นภาพภาคเสียงหรือยังไงอะ
อ๋อ no no เป็นซับไตเติลหมดแล้วครับ เดี๋ยวนี้ทุกคนชินกับการอ่านซับไตเติลหลังจากโควิด global audience ถูก train ในการอ่านซับไตเติลทั่วโลก เพราะคุณอยู่บ้านคุณก็ต้องดูคอนเทนต์ American citizen ที่ไม่ชอบอ่านซับซับไตเติลทุกวันนี้ก็อ่านซับไตเติล Korean series ที่โด่งดังก็มาจากช่วงโควิด ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำคอนเทนต์ที่ไหน ขอให้มันเข้าใจมนุษย์ปัจจุบันขณะ แต่คุณพูดภาษาไม่เหมือนเขา ไม่ได้หมายความว่าความเป็นมนุษย์มันต่างกัน นะครับ โอ้โหหล่อเนี่ย
สุดท้ายอะเอาฝากฝากหน่อย
อย่าลืมอย่าลืมใส่เพลงซับขึ้นประโยคเมื่อกี้เลยนะคะ
Orchestration นะ
ใช่แบบตึ้ง
แอนดรูแอนดรูลอยเวเบอร์อันนั้นอันนั้น
ฝาก ฝากพี่ๆนะคะใส่ขึ้นดังใหญ่
อะไรนะใครใครฝาก
มุกมุกฝากมุกเลย
ทุกคนเอาช่วยกันเร็วเร็ว
เลย
ไป
เรื่องนี้มันยาก
เราพูด
เรื่องการฝากงาน
เรื่องนี้มันยาก
ทีมแกเนี่ย
อะไรใหม่
ไปฝากกันฝาก
ฝากอะไร
ใกล้ๆ
ๆ ฝากด้วยนะครับ
ค่ะกับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ทวิญ Decalcomania นะคะ ก็นักแสดงทุกๆคนตั้งใจทำผลงานนี้ออกมาอย่างเต็มที่มากๆ ก็ยังไงฝากทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกคนกับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ